ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nazadia Tarot ค่ะ ข้อความที่เขาอยากสื่อสารกับคุณที่สุดตอนนี้คือเรื่องใดคะ ขอให้ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยนะคะ The Moon King of Wands Seven of Pentacles Nine of Wands ขอไพ่ Oracle หนึ่งใบค่ะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณก็คือ ณ ตอนนี้เขากำลังโฟกัสเป้าหมายชีวิตของเขาอยู่ เขาต้องการที่จะทำให้ตัวเองนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตให้ได้ค่ะ เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆเลยนะคะ ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ณตอนนี้ เขาจะรู้ว่ามันเหน็ดเหนื่อยแค่ไหน มันจะต้องใช้ความอดทนความเพียรพยายามแค่ไหน แต่เขาก็ไม่เคยท้อแท้ใจค่ะณตอนนี้เขากำลังเฝ้ารอคอยที่จะได้พบเจอกับคุณนะคะ เขาเฝ้านับคืนนับวันที่จะได้ได้เจอกับคุณนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณได้นะคะ เพราะว่าพลังงานของเขามีความคิดถึงคุณมากๆเลยค่ะ เหมือนกับเขากำลังเฝ้ามองพระจันทร์ดวงเดียวกับคุณ แล้วมีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะได้พบเจอกับคุณเร็วๆนะคะ ข้อความที่เขาอยากบอกคุณอีกอย่างก็คือ ณ ตอนนี้เขาอยากที่จะขอบคุณจิตวิญญาณของคุณและเขาค่ะ มันเหมือนกับจิตวิญญาณของคุณและเขา มีการเชื่อมต่อกันมากขึ้น ความคิดความรู้สึกต่างๆ มันเหมือนมันเชื่อมต่อกันได้มากขึ้นค่ะ เขารู้สึกว่าสิ่งสิ่งนี้มันทำให้ตัวเขานะคะ ได้รับบทเรียนอันยิ่งใหญ่ บทเรียนในเรื่องของความรักค่ะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ห่างไกลจากกัน ถึงแม้ว่าจะพบเจอใครมากมายในชีวิต แต่ก็ไม่มีใครที่เหมือนคุณ ไม่มีใครที่จะทำให้เขามีความเชื่อมั่นว่า นี่คือพรหมลิขิต นี่คือสิ่งที่โชคชะตาทำให้คุณและเขาได้มาพบเจอกันนะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณได้พบเจอกับความรักดีๆนะคะ